สวัสดียามค่ำคืนวันศุกร์ สำหรับทุกคนครับวันนี้มาพร้อมประเด็น topic นะครับกับประเด็น อำนาจฝ่ายบริหารมติครม.กับ การตัดสิทธิ์ที่ดินในการออกโฉนดที่ดินตามมติครม.นั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่ามติครม.เนี่ยเป็นการใช้อำนาจของฝ่าย เป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่ง มันมีผลทำให้ ที่ดิน ที่ถูกกำหนด สงวนห่วงห้ามไว้ตามมติครม.ที่จะกล่าวหลังจากนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ดินต้องห้าม ออกโฉนดที่ดินทั้งหมดครับซึ่งเป็นไปตามไหนครับ เป็นไปตามกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 นะครับ แน่นอนครับผมเคยพูดเคยย้ำในหลายๆครั้งครับ ว่าการจะออกโฉนดที่ดินได้เนี่ย เราต้องดูอะไรครับดูกฎหมายนะครับ หรืออนุบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการออกโฉนดที่ดินณวันที่มีการยื่นคำร้องคำขอนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ดูว่า1ผู้นำมาออกมีสิทธิ์ เป็นผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายหรือไม่เป็นเจ้าของที่ดินหรือเปล่า2ครับ ที่ดินนั้นมีการครอบครองทำประโยชน์ตามสมควรแก่สภาพหรือเปล่า3นี่แหละครับสำคัญเนี่ยกฎหมายห้ามเอาไว้เลยหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้สำคัญเลยครับ ซึ่งมีมติครม.เนี่ยประเด็นไหนบ้างตัวนี้จะนำมาสรุปไล่เรียงกัน ซึ่ง ก่อนจะมีกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าหลายๆพื้นที่นะครับ ก็มีการออกโฉนดที่ดินได้ตาม ปกตินะครับแต่หลังจาก 1 เมษายนปี 37 ครับ เป็นวันที่กฎกระทรวง 43 ข้อ 14 เนี่ยใช้บังคับก็คือว่าเขาระบุเลยครับที่ดิน เหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าต้องห้ามออกโฉนดที่ดิน นะครับในส่วนที่เป็น อำนาจฝ่ายบริหารที่สงวนของห้ามไว้ก็คือตามมติครม.นะครับจะมีเรื่องไหนบ้าง หนึ่งครับ เขตป่าไม้ถาวรครับเป็นการสงวนห่วงห้ามตามมติครม.ปี 04 ครับ 14 พฤศจิกายนปี 04 นะครับตัวนี้เป็นการสงวนห่วงห้ามตามมติครม.นะครับ 2ครับพื้นที่ซึ่งกำหนดให้เป็นป่าชายเลนตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับปี 2523 ครับ ตัวนี้ 3 ครับ ตัวนี้เราจะได้เห็นบ่อยหน่อยครับนอก เขตป่าไม้ถาวรกับเรื่อง มติครม.เนี้ยที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือจะได้เห็นบ่อยหน่อยก็คือ มติครม.3 ธันวาปี 28ครับ ได้มีการกำหนดให้ พื้นที่ที่มีความลาดชันโดยเฉลี่ยเกินร้อยละ 35 หรือ 19.174 องศาขึ้นไปเนี่ย ต้องห้ามออกโฉนด ซึ่งมติครม. 3 ธันวาปี 28 เนี่ย กำหนดให้เป็นพื้นที่ป่านะครับ พื้นที่ที่มีความลาดชัน โดยเฉลี่ยเกินร้อยละ 35 เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าตามนโยบาย ป่าแห่งชาติ ซึ่งถูกเสกโดยมติครม.นี่แหละครับ นะครับ มติครม.ที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับไม่ว่ามติครม.ที่เป็นเขตป่าไม้ถาวรป่าชายเลน พื้นที่ลาดชันโดยเฉลี่ยเกินร้อยละ 35 เนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ต้องบอกว่า ต้องห้ามออกโฉนดครับ มติครม.ที่กล่าวถึงเนี่ยถือว่ามาตัดสิทธิ์ไม่ให้ออกโฉนดนะ เมื่อออกโฉนดไม่ได้ถามว่านี่คือหลักนะครับ แต่ถามว่ามันปิดตายเลยไหมนะครับ ปกติกฎหมายไทยเนี่ย จะมีหลักแล้วก็จะมีข้อยกเว้นครับ ถามว่าพวกมติครม.ที่ผมกล่าวมาพวกเขตป่าไม้ถาวรพวกพื้นที่ซึ่งกำหนดให้เป็นเขตป่าชายเลนหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันโดยเฉลี่ยเกินร้อยละ 35 ก็ดีเนี่ย มันมีหนทางหรือแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์เนี่ยพอจะ เป็นโฉนดของเขาได้ไหมครับ ทางออกที่เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์มีครับ ถ้าครอบครอง นะครับและทำประโยชน์ โดยชอบด้วยกฎหมายมาก่อน นะครับมาก่อนมติครม.มาก่อนเขตป่าไม้ถาวร มาก่อนพื้นที่ซึ่งกำหนดให้เป็นป่าชายเลนเขตป่าไม้ถาวรก็คือครอบครองทำประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายมาก่อน14 พฤศจิกายนปี 04 พื้นที่ป่าชายเลนก็ครอบครองมาก่อน ปี 23 พื้นที่ความลาดชันโดยเฉลี่ย เกินร้อยละ 35 เนี่ยก็ครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายมาก่อน3 ธันวาปี 28 นะครับ นี่แหละครับถ้าครอบครองมาก่อนการเนี่ย นะครับ ก็สามารถ ใช้เป็นข้อต่อสู้ในการ ออกโฉนดที่ดินได้ไม่ได้ปิดตายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นทางออกเป็นข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งหลายคนก็ถามว่ามาก่อนได้อะไรก็นี่แหละครับมาก่อนได้โฉนดแต่ถ้ามาช้า ได้หมายศาล สวัสดีครับ